ครับคุณผู้ชมครับผมอยู่ผมบูมนะครับผมที่ Autobahn Trading นะครับผมวันนี้มีรถเข้ามาอีกคันหนึ่งนะครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับผมคันนี้นะ M4 อีกแล้วครับผมตอนนี้เรามี M4 หมด 4 คันนะครับผมคันนี้เข้าใหม่นะครับผมคันนี้เป็น M4 นะครับผม BMW F82 นะครับผมเป็น PLCI ก็คือตัวรุ่นก่อน LCI นั่นเองนะครับผมหล่อมากๆนะฮะตัวนะครับผมข้างในเครื่องให้ดูก่อนเขาเปิดห้องเครื่องไว้แล้วนะครับผมอย่างที่บอกครับผมตัวนี้ก็สุดเหมือนกันใส่ของแต่งแล้วเป็นกรอง GruppeM นะครับผม ด้านหน้านะครับผมหรือ part รอบคันนะครับผมติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วผมก็ด้านหน้าเป็นตัว M Performance นะครับผมเป็นลิ้นหน้า M Performance Side Skirt M Performance นะครับผมแล้วก็ตัว diff หลังเนี่ยเป็น Akrapovic นะครับผมซึ่งท่อคันนี้เขาก็ทำ Akrapovic setup มาด้วยนะครับผมก็ใส่กับ diffuser ของ Akrapovic โคตรเท่นะผมมีไม่กี่คันนะที่ใส่นะครับผมเท่มากนะครับผมแล้วสปอยเลอร์หลังเป็น M4 นะครับผมตรงรุ่นตรงทรงนะครับผมคาร์บอนทั้งคันสวยๆแล้วนะครับผมมีช่วงล่างครับผมคันนี้ใส่เป็น KW นะครับผม V3 เรียบร้อยครับผมแล้วก็ล้อเป็น 666M ไฮไลท์กว่านั้นนะเบรกเป็นคาร์บอนเซรามิกนะครับผมสีคลาสสิกของตัวคาร์บอนเซรามิกของ M นะครับผมก็คือสีทองภายในเนี่ยก็คือเป็นภายในเดิมนะครับผมเบาะดำนะครับผมมี trim ต่างๆเป็นคาร์บอนแล้วพวงมาลัยไม่เปลี่ยนนะครับผมหล่อมากคันนี้นะครับผมด้วยความที่หล่อแบบนี้แล้ว performance ในการขับขี่ก็ต้องสุดด้วยนะครับผมคันนี้ก็เลือกเป็นการจูนนะครับผม stage 1เรียบร้อยแล้วผม500กว่าตัวนะและม้าเนี่ยแรง torque นะครับผมเขาเกือบ800 torque เลยนะคุณผู้ชมโคตรแรงโคตรเดือดโคตรดุนะฮะหล่อมากใครสนใจจะเข้ามาดูรถนะครับผมติดต่อมาเลยผมที่ Line @Autobahn Trading นะครับผมแล้วก็ขอฝาก YouTube Channel Facebook IG TikTok ช่องทางในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆครับผมทั้ง Autobahn Thailand นะครับผมแล้วก็ Autobahn Trading ด้วยนะครับใครอยากเข้ามาดูรถหรือคอมเมนต์อยากหาให้รถอยากให้หารถคันไหนอ่ะทักมาได้เลยนะครับคุณผู้ชมวันนี้ผมบูมขอลาไปกับรถสวยๆคันนี้นะ BMW M4 F82 นะครับผมราคาคุณผู้ชมราคา ไม่ข้าม4 ล้านรถแท้เจอกันสวัสดีครับ